สวัสดีครับวันนี้กับภาคบ่ายพ่อกันนะครับ ขอมีความสุขสุขคน ผู้ที่มารับชมรับฟังคลิปของดวงจันทร์ตะวันทองแหละกะร่ำรวยร่ำรวยครับสุขภาพแข็งแรงปึ้งปึ้งปึ้งนะถ้าเป็นผู้หญิงก็ อ่าได้ความรักความเมตตาจากสังคมจากเพศตรงข้ามจากทุกสิ่งอย่างมากมายอลังการมีแต่ความสุข แล้วก็พบเจอสิ่งดีๆถ้าผู้ชายว่าสั่นก็พบเจอความรักที่มั่นคงการเงินการทองเนาะมีคนหักมีคนเมตตาอันตรายภัยพันอย่าสิมาไก่มาไก่ซะแล้วพี่น้อง <laughs> มือเช้านี่เป่าโดนลิขสิทธิ์เพลงนั้นมันเป่ายากก็คาดหวังว่าได้โชว์พลังดนตรีจังหน่อยเพลงสาวนาหาลัก มันบ่เป็นติดลิขสิทธิ์จ้าเม็ดบ่เป็นติดโอ้ย สาวนาหาลัก <laughs> สาวนาหาลัก <laughs> ติดติดก็เลยมาเป่าเพลง วันนี้พลังใจมันหายนี่มาเป่าเพลงอย่างบุเพลงเดือนจ๋า อืม วันนี้ก็อืมเพลงที่สองนี่ภาคบ่ายนี่มาเป่าเพลงเป็นโสดทำไมกับมึงว่าเป่าไปแล้วยังผ่านไปยังเนี่ยอันนั้นก็ได้ เออแต่ว่าเพลงอันคุณครูสุรพลบ่ติดลิขสิทธิ์เบิ่งแล้วบ่เพลงไหนก็บ่เคยติดนะนะบ่ติดติดเพลงก็เลยหันมาหาเพิ่นใกล้ๆสิหมดนะหาเพิ่นอาตมาจึงก็ได้ มันก็แต่งเพลงกันเลย <laughs> ว้ายเป็นโสดเฮ็ดหยังมันก็ บางทีคนเป็นโสดอยู่เนาะ <laughs> มันหาบ่ดี เขาก็ว่า อืม อันถ้ามันเมาหยาบๆเนาะมันพอไปแล้วกีบผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้แล้ว แต่ว่ามันสิคือว่าซั่นมันก็บ่คือมันก็สิเป็นโสด <laughs> งานแตก แยกกันคือเขาว่าอะไรเออ เอออันเขาว่านั่นนะ น้ำทั้งบาดาลมันแตก มันบ่ได้แกล้งน้ำมัน ท่อน้ำบาดาลมันแตก ผู้บ่าวผู้สาวไปพ้อกัน พอดีอันที่มันเป็นโพรงที่โยกน้ำบาดาลเนี่ยมันแตกมันก็เลยบ่ได้กีบกันมาเนี่ยพักไปมันก็ต้องเป็นโสด มันน้ำเห็นบ่มันจะน้ำบาดาลมันจะมีหมองมองคือจังหมองอันที่มันอุ้มน้ำไว้เห็นบ่นั่นน่ะ น้ำมันแตก <laughs> เลยแยกกัน <laughs> โอ้ยก็เลยเป็นโสด วันนี้จังผู้บ่าวว่าซั่นก็คือจังลงจันทร์เนี่ยโอ้ยเป็นโสดทำไม เป็นโสดเฮ็ดหยังมันติดตาน <laughs> เออ แต่ว่ามันก็ว่าคือว่าเนาะ เห็นบ่ <laughs> เป็นโสดถ้ามันเป็นโสดแล้วมีความสุข ไปพ่อหยังก็ กินแล้วก็ตั้งคนตั้งไปกินข้าวแล้วตั้งคนตั้งไปน่ะกินข้าวนี่ล้างจานไปล้างจานมันก็ตั้งคนตั้งไป <laughs> มันก็สิแซ่บก็เพราะเป็นโสดจะได้เกิดสิบ่ผู้อยู่เป็นโสดก็ได้ซั่นดอกว่า <laughs> ก็เลยว่า เป็นโสดทำไมโอ้ยถ้าเป่าแล้วเป่าเพลงที่เขาเต็งเขาจะโชว์พลังดนตรีว่าเขาเป่าดีๆเพราะมันตีกับสินเขาเป่าเตะไปเปมาเลย <laughs> เป็นโสดทำไม <laughs> เอา เพลงนี้ก็ว่านับนี่พี่น้อง เอา ขอบคุณกับพี่หลักเดียกันครับสมาธิเหมือนที่ดีมื้อนี้ก็ได้ <laughs> ตื่นตีตื่นตีเพียงหนึ่งสมาธิขาดตรงเลย